ขอบคุณครับยัง
ยัง แหมจัดก่อนเลยนะ
Energy Energy ตัดผมใหม่
บอกสิว่าตัดผมใหม่
แดดเป็นใจเนอะร้องสองเพลงไม่หุบมาถ่ายรูปด้วยแดดปลุก
ขอบคุณครับ
มายังไปแล้วเล่นไปแล้ว
วันนี้เป็นไงบ้าง
ผมขอบคุณก่อนไหมขอบคุณเผื่อไว้ไง
ได้
นี่ต้องทำไง
อ่ะวันนี้มาออกงานเป็นยังไงบ้างครับ
ก็วันนี้รู้สึกตื่นเต้นมากเลยครับ แล้วก็รู้สึกว่าเป็นงาน outdoor ครั้งแรกก็
อากาศดี
อากาศใช้ได้เลยทีเดียว
เป็นไงบ้าง
แล้วคุณล่ะเป็นยังไงบ้าง
ผมก็รู้สึกดีครับวันนี้ได้มาเจอทุกๆคนในวันหยุดด้วยวันเสาร์
อืม
แล้วก็ ทุกคนก็จะได้ไม่ต้องโดดงานมาหาเรา
อ๋อใช่รถก็จะไม่ค่อยติดมากด้วย
ใช่ๆๆบรรยากาศดีครับ
ใช่ครับ
แล้วก็เป็นหน้าหนาวที่ อากาศดีเลยแหละ
ที่ยังไม่หนาวอะไรอย่างนี้แล้วกัน
จะยังไม่หนาวมาก
เชิญพี่ๆสัมภาษณ์ได้เลยนะ
เป็นไงบ้างกับของเพลงที่เราเตรียมมา
ครับ
ปกติเราจะไม่ค่อยได้เห็นกับผู้ร้องเพลง
ใช่ครับก็
มันเป็นยังไงบ้างความยังไงลูก
เป็นโอกาสดีครับที่ได้มาร้องเพลงละครให้ทุกคนฟังด้วยแล้วก็มีอีกเพลงหนึ่งด้วยจะได้เห็นมูดใหม่ๆบ้างไง
ใช่
บางทีทุกคนอาจจะอยากฟังเสียงเพราะๆของเราบ้าง
<laughs> ครับ
จริงๆเป็นสายร้องเพลงกันอยู่แล้วปะ
<laughs> เป็นสายร้องเพลงอยู่ไหม
แบบร้องเพลงชอบร้องเพลง
ที่จริงชอบร้องเพลงอยู่แล้วครับ
อ่า
แต่ไม่รู้ว่าคนอื่นชอบฟังไหม
ผมชอบฟังเพลงแต่ว่าไม่ค่อยได้มีโอกาสร้องสักเท่าไหร่
อะฮะชอบร้องด้วย
ปกติก็ร้องคนเดียวในห้องน้ำอะไรเงี้ยครับ
ซึ่งพอวันนี้คิดว่าเราร้องดีแค่ไหน
นี่ไง
ผมว่าให้คนอื่นเขาพูดเนาะ
เอางี้เพอว่าพีคร้อง
ดี ดี
มาละมาละ
ดีไหม
เฮ้ย
อ่ะงั้นเพ
เออเขามาละ
อคิดว่าพีคร้องดีไหม
ผมฟังพีคร้องประจำดีเลยล่ะ
ขอบคุณครับ
เอออ่ะแล้วพี่
เสียงนี่คือแบบใส
อ่ะคะแนนกี่คะแนน
สะท้อนมาเลย
ให้กี่คะแนนให้กี่คะแนน
อ่ะให้กี่คะแนน
พี่ให้กี่คะแนนให้เพอร์กี่คะแนน
ผมให้เพร์ล100คะแนน
โอ้ยเต็ม
เฮ้ย
เต็มพัน
เต็มเท่าไหร่
พันเต็มพันอย่างเงี้ยเลย
เต็ม99
เฮ้ย เกินอีกเหรอ
เกินไปอีก
ผมเป็นคนเกินเกิน
เพราะว่า
ใช่เป็นล้นเป็นคนล้น
โอเค
เป็นคนเกินร้อย
ล้นออกตา
ใช่
อ่ะแล้วเพอล่ะคะ
เลยตอนเนี้ย
อ่ะแล้วเพอร์ให้คะแนนตัวเองเท่าไหร่
คะแนนตัวเองอะครับ
เออให้คะแนนตัวเองเท่าไหร่
ผมว่าสัก 5.5 แล้วกัน
ทำไมอ่ะ
5.5
เหลือไว้ให้พัฒนาอีกเยอะ
อ่า
เต็มร้อยอะฮะ
แต่เราก็ภูมิใจนะจากห้องน้ำสู่บนเวทีของเรา
ห้องน้ำอ๋อร้องห้องน้ำ
จากร้องในห้องน้ำ
อืม ใช่
สัมฤทธิ์ผลแล้วที่ฝึกกัน
ครับ
ให้พีเท่าไหร่
มา
ให้คะแนนเขาเท่าไหร่
ผมให้สัก 9 แล้วกัน
9 เต็ม 10
เต็มเท่าไหร่
เต็ม10เต็ม10เหลือหนึ่งไว้ให้เขาพัฒนาตัวเองต่อไป
อืม
เพราะว่าแต่จริงๆคือมีเรียนร้องเพลงมีเรียนอะไรอย่างเงี้ยอยู่แล้วปะ
ก็ช่วงนี้
ช่วงนี้ก็เริ่มเรียนอยู่ครับ
ต้องเรียนร้องเพลงมากขึ้นครับเพราะว่า
คือจะมาสายร้องเพลงแล้ว
ก็ได้ชอบอยู่แล้ว ใช่ไหมล่ะ
ใช่ ก็ถ้ามีงานจ้างเราก็พร้อมครับ
ใช่ ร้องเพลงมันก็เป็นการสื่อสารอีกแบบหนึ่งไงเราก็เป็นนักแสดงอยู่แล้ว
อ่ะอย่างนี้เพลงเพราะเมื่อกี้เป็นเพลงละครใช่ไหม
ครับ
ซึ่งคนร้องคือบูมจะมีเพลงของเราไหม
ถ้ามีโอกาส
เฮ้ยเขา
อยาก
เฮ้ยผมไม่พูดดีกว่า
เออ
เฮ้ย
ไว้ให้เขาพูดเอง
คุณรู้อะไรมา
เปล่า
มันจะมีไหมมันจะมีไหมเพลงที่แบบโปรเจกต์พิเศษอะไรเงี้ย
ผมว่าเป็นไปได้
เป็นไปได้เป็นไปได้
เป็นไปได้
แต่ส่วนตัวก็อยากมีไหม
อยากผมชอบร้องเพลงเพิร์ลก็ชอบร้องเพลง
ชอบแนวไหน
ชอบ
เออ
ร้องให้ฟังอยู่ไม่กี่คนหรอก
เมื่อกี้ที่บอกว่าเป็นคนชอบฟังเพลงชอบฟังเพลงแนวไหนอะชอบฟังเพลงแบบไหน
ผมเหรอ <laughs> ชอบฟังเพลงยุคเราอ่ะยุค
ยุคเรา
ยุค
ยุคเราคือยุคเรา
เราอยู่ยุคไหนลูก
เออเราอยู่ยุคไหน
Gen เรา Gen อะไรอ่ะ Gen Y Gen Z
ของเรา Gen ของเรา Gen Z ใช่
Gen Z ยุคแบบ2000
เอออ๋อแต่ว่า
กามิกา
เราลอง
90
เซ่
เลือกสักเพลงที่เราแบบเรา
2000
สไตล์ที่แบบ
ชอบเออเลือกมาสิอยากรู้
อ่าจะรักจะร้ายอย่างงี้ผมก็ชอบ
เคยฟังไหมเนี่ย
เมื่อกี้ไง
จะรักจะร้ายอ่ะ
ที่เราร้องกันเมื่อกี้
อ๋อเมื่อกี้
อ่ะ
ใช่
อ่า
เมื่อกี้ก็ชอบ Silly Fools ชอบ
อ่า
จะเป็นยุคที่เราเติบโตกันมาครับ
อ๋อ
สมัยยุคเพลงร็อกแบบ
เออ
โหชีวิตปูพวกคุณได้ฟังนี้ก็เก่งแล้วนะเพราะมันแบบ
ฮิต
ใช่
โอ้โหที่สุดเลยนะ
เด็กรุ่นใหม่อาจจะไม่ทันแล้วครับ
แคลอรี่บาบา
อ่า
แฮร์รี่บาบา
อย่างเมื่อกี้ร้องบนเวทียังไม่ได้เริ่มร้องท่อนแรกเพลเข้าไปหมดแล้วเหงื่อหมายถึงเหงื่อทุกอย่าง
อ๋อ
ไปหมดแล้ว
ไปหมดแล้ว
ตรงนี้ก็เริ่มแล้วฮะตอนนี้
จริงๆเราก็สู้แดดอยู่นะหมายถึงว่าปกติ
คือผมมาสู้แดดได้ผมไม่เป็นไรแต่คือ ชุดมันไม่ไหวกับผมไง
เปียกเนาะเออ
หน้ามันไม่ไหวกับผมไง
เออมันลำบากไหมเพราะว่าข้างในมันเปียกหมดแล้วแต่ว่าต้องทำหน้าหล่อตลอดเวลา
เมื่อกี้ก็พยายามสุดแล้วนะ
นิดนึงฮะ เฮ้ยแต่เมื่อกี้ไม่ได้ทำหน้าหล่อนะมันหล่อเอง
เออเป็นไงล่ะ
อยากให้ฝากถึงงานนี้ว่าเป็นยังไงบ้าง
เอางี้ผมขอเดินออกก่อนแล้วกัน
ฝากว่า
รอรอ
แล้วเป็นไงพีคไม่มีเหงื่อเลยทั้งที่พีคก็ดูแบบ
ครับ
ก็ร้อนเหมือนกัน
ดูสม
หนาวเหมือนกันครับ
ดูหนาวกว่า
จริงข้าง ในก็เริ่มชุ่มแล้วครับตอนนี้แต่ว่า ผมก็เก็บทรงประมาณหนึ่ง
เฮ้ยคุณทำยังไงเก็บเหงื่อเข้าไป
เก็บเหงื่อ
ผมสูดมันเข้าไป
เฮ้ยสอนผมบ้างนะวันหลัง
ซึ่งไม่ใช่สไตล์พีคเลยนะที่จะต้องมาออกแดดอะไรอย่างนี้
ครับก็ออกได้ออกได้เราก็ ไม่ได้เปราะบางขนาดนั้น
พี่บอกไม่รู้นึกว่างานในห้าง
อ๋อนึกว่าอยู่ในข้างใน
งานห้างถูก
ในห้าง
ไม่รู้ว่าอยู่เอาดอ
ใช่
ก็เขาเขียนว่าห้าแต่ว่าไม่ได้ระบุว่า
ส่วนไหนใช่
เออ
พูดเล่น
ใช่ แต่เพร์ลเหงื่อออกนี้คือชินแล้วเพราะว่าตั้งแต่ละครถ่ายละคร
ก็ยิ่งพรุ่งนี้
ก็ชุ่มแบบนี้แหละ
ใช่
อืม ไม่ได้ตกใจอะไร
แต่วันนี้พี่ตกใจดูดิไปหมดแล้วอะ
คือ ใช่ครับหลายๆคนก็อาจจะยังไม่รู้
อ๋อปกติฮะ บ้านเราเป็นเมืองร้อนก็อย่างนี้แหละครับเราก็ต้องอยู่กับมันให้ได้
แต่หน้าเราหล่ออยู่โอเค
เฮ้พี่พูดเองนะ
ให้ฝากงานนี้ก่อนฝากงานนี้เดี๋ยวค่อยไปเรื่องเดี๋ยวไปฝากงาน
ฝั่งนั้นฝั่งนารีค่ะ
ครับ
ครับผมก็ฝากนารีไว้ด้วยนะครับผมวันนี้เปิดตัวพรีเซนเตอร์คนใหม่เนาะพี่เบลล่า
ใช่
ก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนครับ
ใช่ครับงานน่ารักมากเลยสีสันแล้วผมได้ยินว่าเขามีลิปสติกที่สาวๆใช้กันฮิตมากเลย
ใช่เปิดตัวด้วย
ใครที่สนใจก็ลองดูได้นะครับ
อ่ะถามก่อนหลังจากจบละครไปเนาะพวกเราก็มีแบบ activity อะไรไปทำด้วยกันเยอะแยะไหมมีบ้างไหมเออ
เยอะแยะเลยครับ ก็ตั้งแต่ถ่ายละครหรือว่าละครจบแล้วเนี่ยก็ยังเจอกันอยู่แทบจะทุกวัน
เออ
ใช่ป่ะ
แทบทุกวัน
คุณทำอะไรกันบ้างครับทุกวันเนี่ยเออ
ทำอะไรกันบ้างเหรอครับ
เออ เจอกันเนี่ยทำ activity อะไรกันบ้างเออ
มีเรียนร้องเพลงบ้างแล้วก็มีถ่ายรายการ
อ่า
งาน ถ่าย Adventure เพิร์ลกับพีค
ออกอีเวนต์ด้วย
อ่า
มีงาน
กัน แล้วก็ไปงานต่างๆรวมถึงถ่ายคอนเทนต์ที่ทุกคนได้ดูเป็นคอนเทนต์ที่หลากหลายมาก
อ่า อ่า Adventure เพร์ลกับพีค
ใช่ครับ
ล่าสุดไปเล่นอะไร VR อะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่ล่าสุดเราไปเล่นแบบ VR เนาะ
ใช่ฝากทุกคนดูด้วยคลิปต่อไปหาแน่นอน
คือมันจะเป็นแบบว่าเราเล่นเกมด้วยกันแล้วก็
เออ
มีฉากแบบตกใจอะไรเงี้ยครับ
เออมีฉากตกใจ
คือ
เยอะเลยแหละ
เออ
เยอะเลยแหละ
ผมเพิ่งเคยเล่นครั้งแรก VR ที่มันเป็นแบบ free roam
อ่า
เออ
ใครที่ชอบอะไรตื่นเต้นตื่นเต้นไปลองดู
อ่า
สนุกสนุก
พีคชอบมาก
อ่า
เดี๋ยวรอดูดีกว่า รอดูคลิป
อ่า
พีคชอบมาก
แล้วดูหน้าผมว่าผมชอบไหม
หน้ามันเหวอเปล่า
ดูหน้าเราเหมือนไม่ดูหน้าให้แจ้งให้ทราบเลยว่า
คือผมอยู่คนเดียวไม่ได้ผมต้องเกาะเขาไปตลอดอ่ะ
เออเห็นแบบเกาะแขนเขาตลอด
เออ
คือผมไม่ตั้งใจที่ผมจะแบบอยากติดกับเพิร์ลนะแต่ว่า
อ่า
ผมขาดเขาไม่ได้จริงๆ
โอ้โห
เป็นที่พึ่งทางใจให้เลยแหละ
เพราะว่าเราใส่ VR อยู่
เดี๋ยว
ใช่ครับเราก็จะเห็นภาพเนาะแล้วก็จะมีเสียง คือผมไม่อยากห่างใครเลยเพราะเข้าไปข้างในแล้วมันเหมือนตัวคนเดียวเลยแหละ
จริงในนั้นน่ากลัวมาก
ก็เลยต้องจับกันไว้
ซึ่งถ้าเลือกได้พีคจะไม่อยากเล่น
ผมเป็นคนดูให้ดีกว่า
อ๋อไปดูภาพรวม
ใช่เป็นคนดูว่าเฮ้ยเพิร์ลระวังเดินชนนะอะไรอย่างงี้ดีกว่า
เออ
ให้เพิร์ลใส่ VR เล่นคนเดียว
อ่ะแล้วซึ่งแบบว่า
เออ
ทำไม
เกาะเพร์ลแล้วเขาสามารถเป็นที่พึ่งทางใจเราได้ไหมหรือว่า
เออตอนเราบอกเขาเขาช่วยเหลือเราได้ไหม
ได้คือช่วงแรกๆของเกมเนี่ยคือผมมาเกาะเพิร์ลตลอดทีมงานบอกว่าให้แยกกันหน่อยผมก็ไม่ยอมแยก
เออ
อ่า
จนสุดท้ายอ่ะเขาให้แยกแล้ว ผมก็เลยต้องเดินไปตามทางของตัวเองซึ่งมันน่ากลัวมาก
อ่า
อ่า
คือ พี่คือไว้ใจเขาเนอะ
ผมนำเลยตอนแรกอ่ะ
เออหมายถึงนำเขา
ก็
มาผมนำเลย
เดิน
ตกใจเหมือนกันก็มีตกใจเหมือนกันใช่ไหม
ตามมาเลยแต่ใช่ตกใจเยอะเลยล่ะ
เออ ใครไม่ช่วยกันไม่ได้
แต่เราคือไว้ใจเขาได้ หรือว่าตอนนั้นมันไม่มี
มีอยู่สองคน มีอยู่สองคนในเกม
คือตอนนั้นมันไม่มีตัวเลือกแล้ว
ไม่มีตัวเลือกแล้ว
ไม่มีตัวเลือกแล้ว เออ
แล้วนี่เราแล้วมันจะมีการไปสอนมาหนึ่ง EP เราเป็นครูสอนใครเล่นเทนนิสน่ะ
เทนนิสครับอ๋อ
เออเพราะว่าจะพาเขาไปเล่นไง
มี
ม
แน่นอนครับมีแน่นอน
ี ผมว่าผมตอนนี้ผมเริ่มพร้อมแล้วนะร่างกายผมพร้อมแล้ว
ผมพร้อมมากตอนนี้เลยไหมล่ะ
ไปเลยไหมล่ะ
ไปสิ
ชุดนี้นะ
ขอตัวก่อนนะฮะทุกคน
เออใส่ชุดนี้นะ
ใส่ชุดนี้
ชุดนี้
อาจจะไม่ได้ผมต้องเปลี่ยนนิดนึง
ไม่งั้นอาจารย์ดูดิว่าที่ลูกศิษย์คนนี้เป็นไงบ้างต้องเพิ่ม skill ตรงไหนก่อนลงสนาม
เป็นไง
ผมเคยเห็นแล้วมีใน Adventure อยู่นิดนึงช่วงเราตีเทนนิสกัน ผมได้บันทึกข้อมูลเขาเรียบร้อยแล้วว่าจะต้องปรับแก้ตรงไหน
เป็นยังไง มันต้องแก้ตรงไหนบ้าง
คือตอนนี้ skill พื้นฐานเนี่ยมีพรสวรรค์เลยล่ะ
เฮ้ย
ขาดอย่างเดียวพรแสวงนิดหน่อย
อ่า
อันนี้เพิ่มกันได้
เออคิดว่าเขาต้องใช้
ไม่ยากไม่ยาก
ขอบคุณครับโค้ช
เวลานานแค่ไหนคะ
ประมาณ2
2 ปี
2 ปี
2 3 4 5
โอ้ยเยอะเลยเหรอเนี่ย
คิดว่าสอนยากมั้ย คือที่เรารู้จักพีคมาก่อนคิดว่าพีคเป็นคนสอนยากไหม
ไม่ยากไม่ยาก ไม่ยากครับ ไม่ยาก
คือคุณรู้ไหมว่าสมัยอนุบาลเนี่ยผมแข่งเทนนิสนะ
แข่งเทนนิส
ไม่รู้ผมจะรู้ได้ไงล่ะ
เออนั่นแหละผมบอกตอนนี้เป็นที่แรก
อ๋อ
เอาเป็นเรามีดีกรีอยู่ใช่ไหม
<laughs> ผมว่าเรียนเทนนิสตั้งแต่อนุบาล
โอ
แล้วตอนประถ้มมาผมก็เรียนอีกจนเกือบจะแข่งแล้วแต่พอเขาจะให้แข่งปุ๊บผมถอนตัว
เออ เอออันนี้เรื่องจริง
ผมเรื่องจริง
อ้าวทำไมอะเบล
อ้าวทำไมพี่ดูไม่เชื่อคำพูด
ทำไม
ทำไมดู
พีกอะ
อ่ะ
เหมือนแบบว่าเป็น
อันนี้เรื่องจริงเหรอ
เดี๋ยวนี้ผมพูดแล้วไม่มีใครเชื่อแล้วเหรอ
fake news หรอ
เออเออ
เนี่ย แต่ก่อนผมเสิร์ฟนี่ SS หมดเลยนะ
เฮ้ย
เออ
ทำไมฝั่งนู้นมีคนไหม
ไม่มี
<laughs> เออว่าแล้ว
ไม่อย่างไงก็ไม่ต้องสอนแล้วอยู่คนละฝั่งแข่งกัน
เออ
แข่งกันไปเลยดีกว่า
พี่ติดตามรอดู EP นี้
เอาไหมล่ะเดี๋ยวจะหาว่าผมทำร้ายเขาไง
ได้
ไม่งั้นถามเลยว่าถ้าคนแพ้โดนอะไรคนชนะได้อะไร
คนแพ้เอาคิดไปเลยคนแพ้คิดไปเลย
เออคนแพ้ทำอะไร
อยากโดนทำอะไรล่ะ
ผมมือซ้ายก็พอจริง
ทำไมอ่ะ
ต่อให้มือซ้ายไง
อ๋อเอาแค่มือเดียวอ่ะ
อ๋อต่อให้เล่นมือซ้ายเออ
เอออู้
เดี๋ยวผมจะตบให้ดู
เขาโอ้โหเขา
หมายถึงตบใคร
ตบตบตบเธอเออ
ตบลูกเทนนิส
โอเค
โอ้ยเราตบไม่ได้นะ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 อย่างนี้ไม่เอานะไม่น่ารักนะ
<laughs> ไม่ได้ ไม่เอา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 
อ่ะแล้วเป็นไงเราเตรียมตัวกันเดือนหน้าจะไปแล้วใช่ไหม fan meet
แฟน มีต
อ๋อใช่ครับ
มีกี่ที่แล้วตอนนี้มี
เดี๋ยวเดือนหน้ามีไปมาเก๊าครับแล้วก็เดือนมกราปีหน้ามีไปนานหนิง ก็จะเตรียมโชว์ของเราแล้วก็เพลงใหม่ๆที่ทุกคนอาจจะยังไม่เคยฟังจากพวกเรา
เออ
ช่วงนี้ก็เป็นช่วงฝึกอยู่
นี่ฝึกภาษาไหมคะ
แน่นอนลองพูดสักคำหนึ่งสิเฮ้ยไม่เอาเดี๋ยว <laughs>
ทำไมคุณเบรกเขาล่ะ
เดี๋ยวเราไปฟังที่นั่นดีกว่า แล้วกลับมาเดี๋ยวเรามา
เออ
ทำไมเราดูไม่เชื่อมั่นใน
คุยกันต่อ
พูดเองเลย
การที่เขาจะพูดไป
เออคือแบบ
เขาเตรียมตัวจะพูดแล้วนะ
แป๊บนึงดูเหมือน
ชง
เมื่อกี้
เพอไปกับเขาไหมถามจริงพี่ถามจริง
เออ
เออ
หรือมีพีคไปคนเดียวเราไปส่งที่สนามบินอย่างเดียวหรือเปล่า
อะไรนะครับ ผมไปด้วยผมไปด้วย
ไปด้วยอ่ะเราเตรียมตัวยังไงบ้าง
เออ
แล้วก็ฝึกซ้อม
เอาที่มันดูออนไลน์ได้
ซ้อมเรื่องภาษามาขนาดไหน
ฝึกซ้อมกับเขาอยู่
เออ
เรื่องภาษาทุกวันนี้เนี่ยเราจะไม่ค่อยคุยกันละเรื่อง
เราจะใช้อะไร
ไม่ค่อยเราจะคุยกันด้วย อะไรนะฮะ
ให้มองกล้อง
อ๋อ ทุกวัน
เราจะคุยกันด้วยอะไร
เออเราคุยอะไรคุยด้วยอะไร
เรา จะคุยกันด้วยเพลงละต่อไปเนี้ย
อ๋อ
ใช้เพลงสื่อสาร
อ่ะแต่เราต้องแบบเตรียม
อ่า
จะได้ฝึก
ไหมอ่ะเตรียมเพลงไปไหมปรับเปลี่ยนเพลงไทยเพลงอะไรอย่างเงี้ย
ใช้เสียง เฮ้ยรู้นะเนี่ย
เออ
ไม่มันมีทุกวีคเขาไปกันอย่างนั้น
มี อ๋อเหรอ
เขาทำกันอย่างนั้นอยู่แล้ว
จริงๆเพอกังวลอะไรในการไปแฟนมีตต่างประเทศของเราครั้งแรก
ผม
เคยไปแล้วนี่ใช่ไหม
เคยไปทีหนึ่งไปกับ พี่แจ๋พี่ฟิล์ม
อ่า
อ๋อแต่ครั้งนี้เป็นแบบว่า
รอบนี้เป็นครั้งแรกของเรา
ครั้งนี้ของเรา
ของเราไง
ไปเองอ่ะ
ไม่กังวลอะไรนะฮะ รู้สึกว่าได้ไปเจออะไรใหม่ๆ แปลกใหม่
เดี๋ยวค่อยไปกังวลหน้างานตรงนั้น
เออ
แต่ดูพีคดูน่ากังวลทุกงาน
ไม่กังวลไม่กังวล
เออ
เราไปด้วยกันอยู่แล้วคือสนุกด้วยกัน
เออ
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 ขำๆด้วยกัน
แสดงว่าใน part ของพีคไม่ได้กังวลเรื่องโชว์กังวลข้างๆหรือเปล่า
เออ จังหวัด
มันเป็นกังวลไหมเป็นกังวลไหม
ระหว่างกังวลเราหรือกังวลเขามากกว่ากัน
กังวลละ ผมว่ามันเป็นตื่นเต้นดีกว่าเป็นตื่นเต้นเออตื่น
เออ
มันเป็นผมขมวดให้แล้วมันเป็นความสนุก
เต้น
อ่
อ่า
ความตื่นเต้นของคุณเนี่ยบวกกับการที่เราจะไปเจออะไรก็ไม่รู้มันคือความสนุก
อื้อหืออยากไปแล้วเนี่ยตอนนี้
นิยามคำนี้มันคือคำว่าสนุก
โอเค
เพราะฉะนั้นทุกคนไปเจอกันได้นะครับ
เอออ่ะแต่เวลาได้ไปด้วยกันมันอุ่นใจไหมพอไปเจอสถานการณ์ใหม่ๆด้วยกัน
ที่มาเก๊า
อุ่นใจอุ่นใจก็ตื่นเต้นนะแบบไม่
ภูมิใจเลยล่ะ
เออ
เคยไปต่างประเทศด้วยกันเนาะ
ผมว่าที่ผมรู้สึกไม่ค่อยกังวลก็เพราะว่ามีเพื่อนไปด้วยนั่นแหละ
อืมอืมไป
เออ
อย่างน้อยก็
พร้อมกัน จะหลงก็หลงด้วยกัน
ใช่
เออ
จะผิดก็ผิดด้วยนะ
ก็ผิดด้วยกัน
ได้เลยไม่ทิ้งกันอยู่แล้ว
<laughs>
ก็เตรียมภาษารักไปบอกฝากบอกแฟนๆเขาแล้วกัน
ได้เลย
ได้เลย
เรียนไหมนะ
เดี๋ยวเราจะ
เออ
ตอนนี้เรียนไหม
เรียนพูดเออ
กำลังจะ กำลังจะตอนนี้เป็นเรื่องเพลงก่อนว่าเลือกเพลงก่อนว่าเราจะโชว์อะไรกันบ้างแล้วก็เตรียมว่าเราจะมีกี่โชว์อะไรเงี้ยครับ
เออ เออ
เรื่องภาษานี่เดี๋ยวก็ต้องฝึกฝึกกันหน่อย
ใช่
นอกจาก inter fan ที่เขาจะได้เจอคุณแล้วเนาะ
แล้วแฟนๆชาวไทยจะมีไหมคะ
แฟนๆชาวไทยอ่ะ
fan meet
แฟนๆชาวไทยก็ ถ้าแฟนๆชาวไทยยัง support สนับสนุนกันขนาดนี้ผมว่าน่าจะต้องมีนะ
เออ
เออ
แต่ว่าเมื่อไหร่ยังไงก็เดี๋ยว
รอ
กลัวแฟนๆน้อยใจไหมอ่ะไปต่างประเทศก่อน
เออ
คือของเรามันต้องยิ่งใหญ่ไง
อ่ะบอกแฟนๆหน่อย
เอ
ครับต้อง
ใช่
อเอาเปิดตัวจากข้างนอกเข้ามาข้างในอย่างเงี้ยเหรอ
มีโชว์
ใช่เป็น
เออ
<laughs> เดี๋ยวจะโหนโหนลงมาเลย
ป่าล้อมเมือง ฮะ
<laughs>
เออคนไทยไปเรื่อยเออ
<laughs>
อ่ะ
แต่ว่าไม่นานเกินรอแน่นอน
เออ
ทุกๆคนจะได้ มาสนุกกับพวกเราแน่นอน
น่าจะมันเลยแหละที่ไทยน่าจะ
อืมใช่ มันทุกที่พวกเรามันทุกที่อยู่แล้ว
เต็มที่ทุกแห่งที่ไปเนาะ
มันทุกที่เต็มที่ทุกแห่งเฮ้ย
ไม่อยากต่อเลย
ฉันไปเรื่อยพร้อมศิลปินเออแต่จริงๆแล้วอยากฝากบอกอะไรแฟนๆไหมที่เขาติดตามผลงานเรามาตลอดแล้วช่วงนี้ติดตามเราได้ที่ไหนบ้างอะไรเงี้ยช่องทางไหน
ช่วงนี้ก็ติดตามเราได้ทาง IG Pearl กับ Peak ครับทั้ง
อ่า
X IG TikTok
อืม
ก็ยังอัปเดตอยู่เรื่อยๆยัง
ใช่ครับก็ โอเคครับก็
เออเออ
เราก็ยังออกงานอยู่เรื่อยๆเนาะก็ยังมีอีเวนต์มีอะไรให้ทุกคนมาเจอเหมือนวันนี้อะไรเงี้ยครับอีกยาวๆเลยเดือนนี้นี่คือหลายงานเลยครับ
ใช่
อ่า
แล้วก็ เฝ้ารอการรวมพลกับแฟนๆคลับทุกคนอยู่แล้วครับ
เออ
นี่พี่ๆเขารออยู่เลยนะเนี่ย
ใช่
ก็ได้เจอกันใกล้ๆอย่างนี้อีกหลายงานเนาะตามไปกันได้
อีกหลายงานอีกหลายงานไม่ต้องห่วง
ใช่ อยากเจอทุกคนอยู่แล้ว
โอเคขอบคุณครับ
จ้า
โอเคค่ะ
มา
สับหน้าก่อนนะจ๊ะ
ขอบคุณค่ะ
ครับ ขอบคุณครับ
อ่ะสัปดาห์ก่อน